คุณจะไปไหน
Ja, okej.
Var ska du gå?
Jag ska gå i skogen plocka kantarell.
อ๋อ Hoppas du hittar mycket kantarell, eller hur?
Hitta มากๆ kantarell. Oj, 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 ไม่ผมเป็น
ไปเก็บเห็ด เข้าป่าหาเห็ดจ้า ปิกนิก หาเดินเล่นในป่า หาเก็บเห็ด sommarkantarell.
Och sen in evening vi göra svampmacka kantarell.
อ๋อ
Oj,
เอามาทำ
อร่อย
ขนมปัง กินกับขนมปัง โอ้ คือหมากตองแลงบ้านเฮาแท้นี่ ฮะ คือบ่พี่น้องเอ้ย คือหมากตองแลงบ้านเฮาแฮงนี่ ถ้ากินเป็นนี่เก็บกินแล้วได้นี่ บ่ฮู้ซื่อๆ นี่ คือหมากตองแลง เข้าป่ากันหาเห็ดจ้า หาเห็ด เห็ดหน้าฮ้อน ครั้งแรก เก็บเห็ดครั้งแรก เก็บเห็ดหน้าฮ้อนจ้ะพี่น้อง
Här är mera fin sten, titta.
อ๋อ คนเห็นหินก็อยากได้หินกลับบ้าน <laughs> เออ เออ มันสวยสวย
Den fin och den fin och den också.
สวย สวย เออ
Jaha, mera fin. Och den här också.
อุ้ย
Fin.
หน้าทู่จ้ะ หน้าทู่ หาย่างนำป่า หาเก็บเห็ด
Här också. Titta. Här har också.
งาม ป่า sweden นี่งาม ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมาพี่น้อง
Också där du har sten.
<laughs> สร้างเนาะ เข้าใจพูดเนาะพ่อใหญ่นี่ มาเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดเด้อ เห็ดกำลังออก ฝนตก เห็ดกำลังออก เข้าหน้าเก็บเห็ดกันแล้วจ้า
Akta den, Lang, det är shit här.
อ่า
Nu vi går till skogen. Leta kantarell.
เก็บเห็ดจ้ะ เก็บเห็ด เข้าป่าหาเห็ด เออ
Titta, också fin. Man kan ta med hem sen.
คุณ หากินบรรยากาศนำป่า ม่วนพี่น้อง อากาศดีเย็นสบาย เออ เร็วๆ ทริปของพ่อใหญ่เด้อจ้านี่ พาพ่อใหญ่เข้าป่า กินบรรยากาศ หาเดินเล่นตามป่า สนุกสนุกค่ะ ม่วนม่วน อยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดดอก พุ้นน่ะ เอ้ย ม่วนปานหยังเนาะ ได้เข้าป่า นี่ล่ะบ้านของผู้เฒ่า sweden ถ้าได้ออกมาข้างนอกแหน่จักหน่อย อากาศดีๆ เย็นๆ เพิ่นม่วนตั๊วพี่น้อง เจอเห็ดบ่น้อ มีจักดอกน้อป่านี่เนาะ พู้นแล้ว เออ เจอไหม Hitta kantarell. หาเก็บเห็ดเหลืองจ้ะ เก็บเห็ดเหลือง บ่เห็นจักดอกเลยบ่ พี่มาทางพี่ สิพามาเบิ่ง หม่องมันเคยออกนี่มา พุ้นเพิ่นย่างหาเก็บเห็ดพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง วิถีชาวบ้านของ sweden วิถีผู้เฒ่าชาวบ้าน sweden เด้อค่ะ <laughs> ผู้เฒ่าพังคูน ผู้เฒ่าเกษียณ พามาเล่นป่า หาเก็บเห็ดหน้าฮ้อน เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองกำลังออก นี่บ่ทันได้เจอจักดอกอยู่ค่ะนี่ มีบ่นอ มีบ่นอ เห็ดจ๋า เห็ดเหลืองจ๋า อยู่ไหน อยู่ไหน ได้จักดอกบ่นอ คือถือได้ถือแต่กะตาเปล่าแท้นี่ อุ้ย บ่ทันออกบ่ ฝนบ่ค่อยตกบ่แถวนี้ เนาะ Har ingen regn, eller? Ja, vi kan komma hit, där.
Va?
Det är borta.
Du hittar svamp där eller?
Man vet inte, gå och kolla.
Ja, man måste göra.
พุ้น พุ้น เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งพี่น้อง นั่งเล่นเฟซเซยพุ้นแล้ว ได้หม่องนั่งม่วนเนาะ ถ้าเจอจักดอกอยู่ เขามาบักไกล
Men nu fan hittar ingenting, vet
จมละบัดนี้
Fattar ingenting.
บ่เจอเห็ด เมื่อยละนั่งละพี่น้อง
Helvete.
โอ้ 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 เกือบล้ม โอ้ โอ้ ตาย ตาย
Fattar fan ingenting, vet du. Varför inte hitta, vet du?
อ๋อ
Va?
Det torrt, eller hur? แห้ง ป่านี่แห้ง
Nej, men det har ju regnat och allting, vet du. Men normalt kommer ha svamp, vet du. Men nu fan har jag ingen svamp alls, vet du. Fattar ingenting.
นั่งจ่ม บ่มีเห็ดให้เก็บ พุ้น เอาเครื่องดื่มมาดื่มนำพุ้นน่ะ ของมันม่วนแล้ว มีคนขับรถให้เนาะ
ชนแก้ว
เออ มีชนแก้วพุ้นน่ะ เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ พี่น้องเอ้ย พู้นแล้ว เปิดเฉย โอ้ย เนาะ ป่าเขางามงาม สวยงามแบบธรรมชาติเลย งาม ป่าสะอาดนำ ป่านี่ พู้น สโกน พู้น ยกคักแท้ๆ มีคนขับรถให้นั่น อีเนาะ เออ แค่นี้ก็เนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เข้าป่าเก็บเห็ดค่ะ ทริปนี้ ทริปของผู้ใหญ่หรั่ง Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ